นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกครับเราเลือกเข้ามาแล้วถ้าจ๋าจะแชร์นะว่าทุกอย่างมีกระบวนการเขาจะเดินหน้าถอยหลังตั้งรับยังไงเนี่ยเรามั่นใจในผู้นำเขาแล้วก็ให้เขาทำงานไปแต่ถ้าปลายทางเขาคือนโยบายทั้งหมดที่เขากางมาแล้วเนี่ยเราเขาทำได้เนี่ยปลายทางวันนั้นแก้ไขไปถึงสัก 20-30% หรือ 50% เนี่ยมันคือการเดินหน้าแล้วเพราะบางอย่างมันเป็นเรื่องอ่อนไหวจริงๆสำหรับสังคมไทยมันทำเร็วๆไม่ได้ในวันนี้เพราะมีคนไม่เห็นด้วยเยอะ
มันต้องใจเย็นๆเว้ย
ใช่ต้องใจเย็นๆค่อย
เราเลือกมาแล้วมันต้องเชื่อในเขา
ๆใช่ต้องเชื่อในเขาอย่างเดียวต้องเชื่อใน
เชื่อในเขาเพราะระบบทุกอย่างข้างในอ่ะมันจะเอาตามเราต้องการทั้งหมดเดี๋ยวนี้ตอนนี้กูจะเอาแบบเนี้ยกูจะเอาทุกอย่างแบบเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้ ใช่ ก็อย่างที่บอกว่า
มันต้องเป็นไปตามระบบ
ทางพรรคเขาคิดเป็นฉากมาแล้วว่าเจอฉากนี้จะชนยังไง
หนึ่งสองสามสี่ถูกต้อง
ฉากนี้ชนยังไงเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ไว้ใจเขาแต่วันนี้แล้วเราไปครอบงำเขาทุกอย่างเลยให้เขาทำ
เขาจะทำไม่ได้
ตามใจเราอะ กลายเป็นเขาก็มีอิสระในการทำงานนะเพราะเขาเป็นนักการเมือง
เขามีกรอบเหมือนกัน
เขามีวิธีคิดแบบนักการเมืองและวิธีดูแบบนักการเมือง
และอีกอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งการที่ส้มเป็นอย่างเงี้ยทำให้ IO เล่นงานง่ายด้วย
ถูก
อืม
ไม่ได้มีประโยชน์ครับ
อืม
แล้วบางทีไม่รู้เนี่ยไอคนที่ส้มมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ส้มจริงก็ได้
เป็นพรรคต้องเชื่อ
ไม่จริง
ใช่
เป็นตัวกระทุ้งให้ทะเลาะกัน
กูไปเช็คมาหมดแล้วแดงปลอมส้มปลอม
IO IO
เออใช่ไหมอาจจะเป็นฝั่งไหนก็ได้ที่ทำให้แบบทะเลาะกันมันคือสงคราม
ตอนนี้ไม่ว่าจะส้มหรือแดงรักกันไว้ก่อน
การข่าว ต้องยอมรับครับใช่ตอนนี้
ถ้าอยากจะชนะ
ใช่
ประชาธิปไตยชนะเนี่ยรักกันไว้ก่อน
บางเรื่อง อย่างที่บอกครับสุดท้ายแล้ว เลือกเขามาแล้วไว้ใจเขาให้เขาได้ทำงานก่อนถ้าเขาทำไม่ได้อย่างที่เราหวังจริงไปเจอกันอีก4
อืม
ปี
จริง